บทที่ เก้าสิบหก อาหารข้างถนน พักผ่อนพอแล้วโจซีถงลืมตามาก็มองเห็นคนจำนวนมากกำลังอาบแดดอยู่ และตอนนี้ก็ผ่านช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ร้อนแรงที่สุดไปแล้ว เหมาะมากที่จะอาบผิวแทน โจซีถงเอาครีมกันแดดมาทาที่ใต้พระอาทิตย์ แต่ด้านหลังถูไม่ถึงเฉินห้าวจึงพูด ผมช่วยคุณ อือ ครั้งนี้โจซีถงไม่ได้ปฏิเสธเธอนอนแผ่บนเก้าอี้ย่างเชื่อฟัง เผยให้เห็นแผ่นหลังเฉินห้าวบีบครีมกันแดดมานิดเดียว เอาฝ่ามือทั้งสองประกบเข้ากันทาไปที่หลังของโจซีถงตอนนี้ถูอย่างละเมียดละไมเฉินห้าวรู้สึกถึงผิวที่ดีของโจซีถง ขาวๆนุ่มๆเหมือนกับเด็กสาวสิบกว่าขวบไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเธอบำรุงอย่างไร ผิวทั้งสองสัมผัสกันบนผิวของโจซีถงก็ขนลุกขึ้นมาเล็กน้อย ที่ผ่านมาเธอไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ชายคนไหนมาก่อนขนาดนี้ ดังนั้นจึงไม่ชินแต่รู้สึกแปลกหน่อยๆฝ่ามือของเฉินห้าวลูบไล้ผิวของเธอ เธอก็มีอาการสั่นขึ้นมาได้แต่กำหมัดแน่นอดทนไว้ โอเคทาเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเฉินห้าวก็ทาเสร็จ และมือออกแล้วลุกขึ้น ฉันช่วยคุณทาด้วยละกัน ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นโจซีถงเฉินห้าวก็ยินดีที่จะให้คนสวยบริการ เขากลับตานอนคอวำลงรู้สึกถึงการทาของคนสวยนิ้วมือที่ละเอียดอ่อนนั้นทา รู้สึกวิเศษมากในที่สุดเฉินห้าวก็เข้าใจทำไมผู้ชายบางคนถึงชอบไปนวดนักที่แท้ก็รู้สึกเยี่ยมจริงๆ ทาครีมกันแดดเสร็จทั้งสองจึงอาบแดดหลังยามบ่ายความอบอุ่นส่องไปที่ผิวทำให้คนรู้สึกง่วงและงีบหลับแต่เฉินห้าวไม่ได้หลับเขาใช้รูปแบบ วี อาร์ เปิดไปที่โซนเครื่องแต่งกายสตรีเลือกชุดสตรีทันสมัยชุดหนึ่งรอทั้งสองอาบแดดเสร็จก็จะได้ให้โจซีถงใส่ยังไงออกมาครั้งนี้เขาก็จะรับประกันว่าเขาจะออกค่าเสื้อผ้าอาหารที่อยู่และเดินทางเองทั้งหมดอีกอย่างก็เพิ่งได้รับจูบแรกของเธอไปยังไงก็ต้องแสดงออกหน่อย ส่วนโจซีถงก็หลับแล้วจริงๆมีลมหายใจยาวและเงียบเฉินห้าวมองเธอที่เหมือนเจ้าหญิงนิทราก็เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเธอหนึ่งใบเก็บไว้เป็นพื้นหลังเดสก์ท็อปดียิ่งกว่าภาพสาวสวยๆในเน็ตเยอะเลยนี่คือรูปธรรมชาติไม่ต้อง พี เอส เลย แต่พระอาทิตย์ส่องนานไปก็ไม่ดีต่อผิวรออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเฉินห้าวก็ย้ายร่มกันแดดไปเพื่อให้โจซีถงได้กลับสนิทพอบ่ายสี่โมงโจซีถงจึงตื่นขึ้นมาเธอลุกขึ้นเห็นเฉินห้าวก็ไอพูดว่าขอโทษนะไม่ต้องขอโทษ บนชายหาดก็เล่นพอแล้วพวกเราไปเดินเล่นรอบๆดีกว่าเฉินห้าวเสนอโอเคโจซีถงลุกขึ้นจะไปเอาสิ่งของของตัวเองที่ล็อกเกอร์เฉินห้าวก็เอาเสื้อผ้าที่ซื้อให้ล่วงหน้ายื่นให้เธอพอโจซีถงเห็นก็รับมาอย่างปิติเธอรู้สึกถึงความจริงใจของเฉินห้าวในใจก็รู้สึกอบอุ่นเครื่องแต่งกายของทั้งสองก็เปลี่ยนเป็นสไตล์เขตร้อนที่มีสีสันโดดเด่นและสดใสเตรียมไปถนนคนเดินเส้นหนึ่งของท้องถิ่นเพลิดเพลินเล็กน้อยกับของอร่อยในท้องถิ่นนั้น อาหารข้างถนนปกติจะเป็นสถานที่ที่หนาแน่นของประชากรในเมืองเฉินห้าวกับโจซีถงเดินเล่นอยู่ในนั้นเห็นมีของอร่อยก็ซื้อมาชิม ว้าวข้าวปั้นนี้น่ารักจังอัญประกาศคู่โจซีถงอยู่ห้าแผงลอยเล็กๆร้านหนึ่งมองเห็นข้าวปั้นทรงไข่ก็ดึงดูดสายตานี่คือข้าวเหนียวมะพร้าวอ่อนคนสวยคนหล่อจะเอาสักสองที่ไหมป้าเจ้าของแผงลอยทักทายอย่างเป็นมิตรโอเคเอาสองที่โจซีถงหิวจริงๆหยิบโทรศัพท์ออกมาจะสแกนจ่ายผมไม่ได้บอกเหรอครั้งนี้ผมเลี้ยงทั้งค่าเสื้อผ้าอาหารที่อยู่การเดินทางหมดเลยนะผมจ่ายเองเฉินห้าวจ่ายเงินเองจากนั้นทั้งสองคนก็มีข้าวเหนียวมะพร้าวอ่อนคนละอัน ข้าวเหนียวมะพร้าวอ่อนเป็นอาหารทรงเรือที่มีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้านล่างล่างสุดคือกะลามะพร้าวตัวหลักคือข้าวหอมในข้าวห่อด้วยเนื้อชิ้นชิ้นผลไม้เป็นต้นรสชาติโดยรวมจะหอมหวานอร่อยมากจริงๆทั้งสองกินไปเดินไปกินเสร็จก็ยังไม่หายอยากแป๊บเดียวก็ถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมอีกครั้งแป้งนี้หอมจังพวกเราสั่งที่หนึ่งเถอะโจซีถงเสนอไม่มีปัญหาวันนี้คุณคือแขกพิเศษคุณอยากกินอะไรก็กินเถอะเฉินห้าวซื้อบะหมี่สองที่เจ้าของร้านเอาเส้นที่ต้มสุกแล้วใส่ลงชามก่อนจากนั้นก็ตักน้ำซุปกระดูกจากหม้อใหญ่ที่เดือดตั้งแต่หน้าประตูราดไปที่เส้นโรยด้วยผักโดยกับเครื่องปรุงแล้วบะหมี่เปาหลัวชามหนึ่งก็เสร็จแล้ว เคล็ดลับความอร่อยของบะหมี่เปาหลัวอยู่ที่นำพอทานเข้าไปกลิ่นหอมก็ทำให้อดใจไม่ไหวที่จะกลืนลงลิ้นแล้วใช้ช้อนตักซุปกระดูกหมูอีกคำ รสชาติที่เป็นกลิ่นหอมนั่นทำให้ทั้งสองต้องชม อร่อยไม่เป็นรองอาหารทะเลมื้อเที่ยงเลยสักนิดก่อนหน้านี้ฉันพลาดของอร่อยไปเยอะเลยโจซีถงชิมบะหมี่ชามนี้เสร็จก็แสดงความรู้สึกออกมา ปกติเธอเข้าสังคมแต่โรงแรมฮาราฮาราเชฟร้านดังๆปกติก็มักจะได้รับการสอนมาจากโรงเรียนกินมากไปก็รู้สึกเลี่ยนแต่ของกินในที่แบบนี้มีรสชาติที่แตกต่างกันได้เพลิดเพลินต่างกัน มีได้ก็ต้องมีเสียตัวตนและสถานะของคุณ ทำให้คุณยากที่จะเพลิดเพลินกับความเชื่อมั่นของตลาดแบบนี้แต่ความมีสีสันต่างหากที่เป็นชีวิตต่อไปคุณอยากผ่อนคลายผมจะไปกับคุณทุกที่เฉินห้าวด้วยอารมณ์ลึกซึ้งโจซีถงเข้าใจความหมายของประโยคนี้ไม่รู้จะตอบอย่างไรจึงใช้กระดาษเช็ดมุมปากจากนั้นพูดยิ้มยิ้มฉันอิ่มแล้วพอโจซีถงกับเฉินห้าวเริ่มรู้จักกันนานรอยยิ้มก็เพิ่มมากขึ้นมีความคุ้นเคยมากกว่าเย็นชาก่อนหน้านี้เยอะมากในเมื่อกินอิ่มแล้วทั้งสองก็เริ่มเดินกลับไปพร้อมกับชื่นชมประเพณีของท้องถิ่นไปด้วย บทที่เก้าสิบเจ็ดธุรกิจอาหารทะเลต้องบอกว่ามณฑลไหกับจีนแผ่นดินไหยอต่างกันไม่ว่าจะภาษาถิ่นหรือเครื่องแต่งกายแต่ผู้คนใจดีเหมือนกันร้านต่างๆหรือหาบเร่เรียงรายอยู่สองข้างถนนดึงดูดฝูงคนจำนวนมาก เฉินห้าวซื้อหอยสังมาสองสามอันและงานฝีมืออื่นๆ ของเล่นนี้คือสิ่งของที่เพ้นท้องถิ่นของแผงลอยให้โจซีถงไปต้องไม่รับแน่แต่เอากลับไปให้สาวสวยสองคนของตัวเองจะเหมาะสมกว่าไม่งั้นไปทำงานต่างจังหวัดแล้วไม่มีของขวัญให้พวกเธอเฉารุ่ยอาจจะไม่ว่าอะไรแต่เซี่ยจิ้งที่ฉลาดและ ซุกซนจะต้องด่าแน่เดินเล่นจนเกือบสองทุ่มจู่ๆเฉินห้าวก็ได้รับสายโทรศัพท์มองเห็นโทรศัพท์โชว์เป็นสีซื้อเฉียงคนนั้นที่เจอในร้านอาหารทะเลเมื่อตอนเที่ยงเฉินห้าวรับสายอีกฝ่ายพูดอย่างสุภาพมากจากนั้นก็ถามเฉินห้าวว่าว่างหรือไม่เขาอยากนัดเฉินห้าวคุยเรื่องธุรกิจสักหน่อยที่โรงนำชาเฉินห้าวมองสาวสวยคุณโจที่อยู่ข้างๆก็ปิดไมค์ตรงโทรศัพท์แล้วถามวันนี้เถ้าแก่สี่คนนั้นที่เจอในร้านอาหารเรียกผมไปคุยธุรกิจที่โรงนำชาคุณจะไปไหม ได้สิธุรกิจสำคัญที่สุดเที่ยวจะเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้โจซีถงเป็นสาวสวยทำงานสำหรับเรื่องพูดคุยธุรกิจแล้วเธอสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขเฉินห้าวก็คิดว่าคุยเรื่องธุรกิจก็ให้โจซีถงผู้ชำนาญยออยู่ข้างกายน่าดีแล้ว ดังนั้นจึงรับนัดไปทางโทรศัพท์นัดไว้อีกประมาณสี่สิบนาทีเจอกันต่อมาทั้งสองก็นั่งรถกลับไปที่โรงแรมจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดที่ใส่ประจำวันแล้วค่อยออกมาครั้งนี้เฉินห้าวสวมสูทยังไงก็ต้องให้เป็นทางการหน่อยส่วนโจซีถงสวมเดรสสีดำ กระโปรงพริ้วๆสวยเหมือนเดิมแต่เพื่อลดปัญหาเธอจึงสวมหมวกปีกกว้างทันสมัยแว่นตาดำปกปิดตัวเองเสร็จจึงออกมาไปเถอะโจซีถงถือกระเป๋าของเธอเดินไปข้างหน้าก่อนรถแท็กซี่ที่เฉินห้าวให้โรงแรมเรียกก็อยู่ด้านนอกพอทั้งสองเข้าไปนั่งก็ไปที่โรงนำชาพอถึงโรงนำชาสอวิซื้อเฉียงคนนั้นก็จองห้อง วี ไอ พี แล้วและยังมาต้อนรับกับตัวเองด้วยประธานเฉินเรียกคุณมาซะดึกเลยขอโทษนะครับสอวิซื้อเฉียงหัวเราะดูเป็นมิตรมากไม่เป็นไรครับพวกเราไม่มีธุระอะไรพอดีเฉินห้าวพูดนิ่งๆจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปในห้องสอวิซื้อเฉียงก็พาลูกน้องผู้หญิงมาคนหนึ่งแล้วทั้งสองฝ่ายก็นั่งลงคุณเฉินสำเนียงคุณเป็นคนมณฑลเหอเหรอครับ สอวิซือเฉียงถามคนเมืองไปเหอครับเฉินห้าวตอบไปเหอเหรอที่นั่นดีมากเลยผมไปมาตั้งหลายครั้งธุรกิจที่นั่นเติบโตเป็นสถานที่ที่มีแต่คนเก่งๆสอวิซือเฉียงไม่ขี้เหนียวกับคำชมของตัวเองเลยนี่คือส่วนสำคัญของการสื่อสารระหว่างบุคคลใช้คำชมดึงระยะห่างของสองฝ่ายเข้ามาเมืองซานย่าก็ไม่เลวครับเถ้าแก่สอวิทำด้านนี้จะต้องหาเงินได้มากแน่แน่เฉินห้าวก็ชมด้านธุรกิจไปด้วยสิ่งนี้ดูเหมือนไร้ประโยชน์แต่ก็เป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการพูดคุยธุรกิจทั้งสองฝ่ายต่างแสดงความเป็นมิตร หลังจากพูดตามมารยาทแล้วสวี่ซื้อเฉียงก็เข้าสู่ประเด็นหลักเลย ให้พนักงานสาวในโรงนำชารินชาหลงวิ่งที่ดีที่สุดให้ทั้งสองฝ่าย จากนั้นสวี่ซื้อเฉียงก็ถาม ประธานเฉินทำธุรกิจอะไรครับ อัญประกาศคู่ ผมเหรอผมคือผู้ค้าปลีกขายทุกอย่างครับ เฉินห้าวใช้ข้ออ้างที่ใช้มาโดยตลอด เพราะงั้นจะต้องเป็นธุรกิจด้านอาหารทะเลแน่แน่วันนี้ตอนเที่ยงประธานเฉินเปิดหูเปิดตาผมมาก คุณไม่เห็นเหรอตอนที่เอาอาหารทะเลหายากพวกนั้นที่ทำเสร็จแล้วไปเสิร์ฟ ลูกค้าสองสามคนนั้นที่มาจากมณฑลไม่ต่างตะลึง แล้วร้องว่าของดีกันทั้งนั้นยังไม่ทันกินพวกเขาก็ถ่ายรูปเป็นสิบใบแล้วอัพลงทวิตเตอร์น่าสนใจจริงใจจริงสวี่ซื้อเฉียงพูดถึงตรงนี้ก็หัวเราะเสียงดังวันนี้ถือว่ามีหน้าต่อหน้าเพื่อนร่วมชาติแล้ว เฉินห้าวก็พยักหน้ารอให้อีกฝ่ายพูดประเด็นถัดไป เออไม่รู้ว่าประธานเฉินมีแหล่งอาหารทะเลระดับไฮเอนด์หรือไม่ครับ ถึงแม้ว่าอาหารทะเลระดับไฮเอนด์เหล่านั้นจะราคาแพง แต่ก็ขายได้เสมอตอนนี้ไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้ว จะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นและแหล่งสินค้าก็ไม่มั่นคงจะกินได้หรือไม่ขึ้นอยู่ที่ดวง ดังนั้นราคาจึงพุ่งสูงขึ้นถ้าประธานเฉินมีช่องทางที่มั่นคงก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ไม่เลวตัวผมไม่มีความสามารถนักเมืองใกล้ๆก็มีช่องทางไม่มากสามารถเป็นตัวแทนขายได้สวิซื้อเฉียงบอกความเห็นของเขา ที่แท้เขาอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารทะเลระดับไฮเอนด์เฉินห้าวคิดธุรกิจนี้ดูเหมือนจะทำได้เขาสั่งซื้อในแอปไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้รับสินค้าแล้ว และราคาอุดหนุนก็แทบจะให้ฟรีๆอยู่แล้ว ขายออกไปก็ได้กำไรมาหลายพันหลายหมื่นเก็บเล็กผสมน้อยค่อนข้างคุ้มค่า ก็แค่ว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าทำธุรกิจอาหารทะเลจึงต้องพึ่งพาการขนส่งโลจิสติกส์เขาทำคนเดียวไม่ได้ต้องการผู้ช่วย ซีถงคุณว่าไงเฉินห้าวถามความเห็นของโจซีถง ฉันว่าได้คุณแค่หาแหล่งที่มาของสินค้าส่วนเรื่องโลจิสติกส์กับการจัดส่งด่วน การชำระเงินและอื่นๆบริษัทลูกของบริษัทอาหารสดโจซื่อของฉันสามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้ โจซีถงพูด เฉินห้าวได้ยินก็พอใจทันทีช่องทางที่ลำบากที่สุดก็ได้รับการแก้ไขแล้ว ที่เขาต้องการก็คือสั่งซื้อของในเงินอุดหนุนหมื่นล้าน ไม่มีเรื่องอะไรที่ง่ายไปกว่านี้แล้ว ดังนั้นธุรกิจจึงตกลงตามนี้โจซีถงให้เบอร์สอวี่ซื้อเฉียงเป็นเบอร์ของหลิวหมิงคนรับผิดชอบบริษัทอาหารสดโจซื้อในมณฑลเหอ แค่ติดต่อเขาพอ อ้อ บริษัทอาหารสดโจซื่อ อัญประกาศคู่ สวิซื้อเฉียงตะลึงเขาเป็นแค่เจ้านายตัวเล็กๆธรรมดา เทียบกับบริษัทอาหารสดโจซื่อธุรกิจขนาดใหญ่มีหลายสาขาทั่วประเทศแล้ว ต่างกันราวกับมดกับช้างบริษัทอาหารสดโจซื่อเป็นผู้ประกอบการค้าส่งและค้าปลีกอาหารสดที่มีชื่อเสียงเท่ากับเฟรเทมามากไปกว่านั้นเบื้องหลังยังมีบริษัทโจซื่อที่เป็นที่พึ่งขนาดใหญ่ได้ทำความร่วมมือกันก็ไม่เลวแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะถูกโกง บทที่ เก้าสิบแปด เคยเจอผู้ใหญ่กันแล้วจากนั้นสวิซื้อเฉียงก็โทรติดต่อหลิวหมิงผู้รับผิดชอบของบริษัทอาหารสดโจซื่อ สื่อสารกันทั่วไปเมื่อรู้ว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณโจให้มาอีกฝ่ายก็มีท่าทีดีดูเหมือนนะว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ พูดจากเหตุผลแล้วผู้จัดการทั่วไปในพื้นที่ของบริษัทอาหารสดโจชื่อน่าจะเจ๋งกว่าสวิซื้อเฉียงเยอะเลย ยังไงก็เป็นหัวหน้าของบริษัทใหญ่ แต่หลิวหมิงกลับถ่อมตัวมากทำให้สวิซื้อเฉียงสงสัยตัวตนของโจซีถง สวิซื้อเฉียงจึงถามอย่างระวังตัว ขอโทษนะครับผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรครับฉันชื่อโจซีถง เธอถอดแว่นออก เผยให้เห็นความสวยที่ใบหน้า ประธานโจจริงๆด้วยยินดีที่ได้รู้จักครับ อัญประกาศคู่ สวิซื้อเฉียงรู้สึกประหลาดใจและดีใจ คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะได้เจอคนใหญ่คนโต ทายาทในอนาคตของบริษัทโจซื่อเป็นถึงคนที่เก่งกาจฝีมือดี สวิซื้อเฉียงตระหนักได้ว่าวันนี้ตัวเองจะเติบโตแล้วแค่เกาะขาของบริษัทโจซื้อไปต่อไปธุรกิจก็ไม่มีอะไรให้กังวล ขณะเดียวกันเขาก็เกรงกลัวเฉินห้าวมากขึ้นเขามองออกท่าทีที่โจซีถงมีต่อเฉินห้าวนั้นไม่ธรรมดาอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนรักสายตาของทั้งสองส่งหากันนั้นแนบชิดมากความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาก คิดดูก็ใช่วัยรุ่นที่สามารถเอาอาหารทะเลระดับสูงของโลกมาได้ตั้งมากมายขนาดนี้พื้นหลังไม่ธรรมดาแน่ธุรกิจจึงตกลงกันตามนี้เฉินห้าวสามารถจัดหาอาหารทะเลคุณภาพเยี่ยมได้ตลอดเวลาแค่เงินอุดหนุนหมื่นล้านไม่จำกัดก็พูดได้ว่าต้องการแหล่งสินค้ามากแค่ไหนเขาก็มีให้เท่านั้น ต่อมาทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยชิมชาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงคิดว่าพอประมาณแล้วก็เตรียมกลับเดี๋ยวผมไปส่งทั้งสองสวิซื้อเฉียงลายอย่างใส่ใจพอรู้ว่าเฉินห้าวกับโจซีถงไม่ได้ขับรถเขาก็ขับออดี้ของเขาเองกับมือเพื่อส่งทั้งสองกลับโรงแรมต่อไปพวกเราก็เป็นพันธมิตรกันแล้วพอให้พวกเราเฮงเฮงรวยรวย ที่หลังรถเฉินห้าวกระซิบโจซีถงอย่างสนใจโจซีถงรู้สึกจิตใจกระเพื่อมเพราะลมหายใจของเฉินห้าวความรู้สึกใจเต้นแบบนี้ทำให้เธอไม่ชินอย่างมากดังนั้นเธอจึงหันหน้าไปทางนอกหน้าต่างรถทำเป็นชมวิวทะเลของเมืองยามค่ำคืนจอดตรงนี้ทันใดนั้นโจซีถงก็เห็นด้านหน้ามีแสงไฟจึงให้จอดรถลงเธออยากชมวิวตรงนี้แน่นอนว่าสวิซื้อเฉียงไม่กล้าเพิกเฉยพอจอดรถลงเขาก็รีบจากไปอายังตระหนักได้ไม่ไปเป็นก้างขวางคอเฉินห้าวลงจากรถไปกับเธอที่นี่คือถนนการค้าที่เจริญรุ่งเรืองตึกสูงระฟ้ามีสถานบันเทิงคึกคักร้านค้าอยู่ทั่วทุกแห่งถึงจะมืดแล้วแต่ก็มีผู้คนไปมาตลอดคึกคักมาก โจซีถงพิวรั้วข้างถนนแสงไฟหลากสีสันพวกนั้นส่องไปที่อาคารมีเสน่ห์มากรูปและตัวอักษรต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความเป็นเทคโนโลยีในอนาคตมีความรู้สึกไซเบอร์พังหน่อยๆเฉินห้าวยืนอยู่ข้างกายเธอลมตอนดึกพัดมาตอนที่โจซีถงทัดผมยาวเอากลิ่นหอมของผมเข้าไปที่จมูกของเฉินห้าวฉากในตอนนี้ทำให้ผู้คนมึนเมาจริงๆที่นี่รุ่งเรืองกว่าเมืองไปเหอของพวกเราอีกโจซีถงพูดนิ่งๆยังไงก็เป็นเมืองท่องเที่ยวก็ต้องสวยหน่อยสิต่างมีข้อดีเฉพาะตัวจู่ๆเฉินห้าวก็คิดว่าน่าจะแกล้งเธอพูดต่อถ้าคุณชอบงั้นพวกเรามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ไหมล่ะคำว่าพวกเราของเขาค่อนข้างสำคัญความหมายคือทั้งสองอยู่ด้วยกันโจซีถงใช้มือจัดผมยุ่งๆพูดยิ้มๆแต่ฉันก็ยังชอบไปเหอคุ้นเคยทุกอย่างหมดแล้วที่นี่รู้สึกแปลกๆหน่อยได้งั้นพรุ่งนี้เรากลับไปเฉินห้าวพูด ทั้งสองพูดคุยกันทันใดนั้นก็มีรถสปอร์ตสองสามคันขับผ่านไปเสียงเครื่องยนต์แรงๆเหมือนกับวางระเบิดใส่ดังเข้าหูแบบนี้เรียกว่าแว้นรถส่งผลกระทบต่อการพักผ่อนของผู้อื่นมากเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลย แต่มีรถหรูคันหนึ่งผ่านมาตรงนี้ทันใดนั้นก็เบรกกระทันหันแล้วหยุดลงเจ้าของรถวัยรุ่นคนหนึ่งเปิดหน้าต่างรถมองเห็นความสวยงามภายใต้แสงไฟมีแผ่นหลังของสาวสวยมากๆคนหนึ่งทำให้เขาดูอย่างกระตือรือร้นหน้าตาเหมือนผู้หญิงคนนั้นที่เขาต้องการเจ้าของรถวัยรุ่นคนนี้น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทำทรงผมทรงโมฮอคสีสันสดใสที่หูก็สวมต่างหูซึ่งเทรนด์นี้ทำเกินไปหน่อย พอเขาเห็นแผ่นหลังของโจซีถงก็รีบลงมาจากรถสปอร์ตเฟอร์รารี่ทันทีเดินไปที่ด้านหลังของโจซีถงอย่างสมัครใจหันหน้ามองพอแน่ใจว่าใช่จริงๆก็เข้ามากอดอย่างดีใจโจซีถงมาเมืองซานย่าทำไมไม่บอกละผมไม่ได้ต้อนรับคุณเลย อัญญประกาศคู่โจซีกงขมวดคิ้วเธอจำคนคนนี้ได้ทันทีแล้วก็ถอยหลังไปไม่อยากยุ่งอะไรกับเขาทั้งนั้นเฉินห้าวยื่นแขนไปจับคนผมทรงโมฮอคนี้ไปข้างๆพูดว่าทำอะไรนะอย่าแตะต้อง ผมพูดกับเพื่อนผมคุณมายุ่งอะไรด้วยวัยรุ่นผมทรงโมฮอคก็จ้องมองมีความหยิ่งยโสมากพอแล้วถูเซินเซินเขาต่างหากที่เป็นเพื่อนฉันฉันกับคุณไม่ได้สนิทกันสักหน่อย โจซีถงพูดกับผู้ชายผมทรงโมฮอคอย่างไม่พอใจอย่าแบบนี้สิซือกงยังไงเราสองคนก็เจอพ่อแม่กันแล้วอย่าตัดเยื่อใยแบบนี้สิในเมื่อเจอกันแล้วไปเที่ยวกับผมสิผมขับรถพาคุณไปนั่งรถเล่นจัดปาร์ตี้ไปทั้งคืนเอาให้มันไปเลย อัญญประกาศคู่ที่แท้คนผมทรงโมฮอคนี้ก็ชื่อถอเซินเซินภายนอกไม่คู่ควรกับชื่อเงียบๆของเขาเลยคิดว่าสนิทเองแล้วยังไปถึงโจซีถงเฉินห้าวตะลึงเล็กน้อยฟังความหมายของเขาเขากับโจซีถงไปเจอผู้ใหญ่กันแล้ว บทที่ เก้าสิบเก้า พูดพล่าม โจซีถงพูดอย่างเยือกเย็น คุณอย่าพูดซ้ำซั่วแค่เคยเจอกันที่งานเลี้ยงธุรกิจจะสนิทได้ไง อีกอย่างฉันก็ไม่ไปกับคุณแน่ฉันต้องการความเงียบกรุณาออกไป อัญประกาศคู่ ตอนที่เผชิญหน้ากับผู้ชายน่ารำคาญอ เธอก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างนั้น เฮ้อย่าทำแบบนี้สิสาวสวยเที่ยวด้วยกันไม่มีขาดทุน จุดจุดอัญประกาศคู่ ถูเซินเซินยังส่งเสียงดังเฉินห้าวจึงดันเขาออกไปสายตาที่ทนไม่ไหวก็เหมือนกำลังไล่แมลงวันที่น่ารำคายอ คุณกล้าผลักผม ไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหม ถูเซินเซินถูกโจซีถงปฏิเสธอีกครั้ง ทำให้เขาเอาความโกรธไปโทษที่เฉินห้าวหมดกำหมัดจะตีเฉินห้าวเห็นอีกฝ่ายแขนเล็กบางอย่างกับแท่งไม้ก็อยากจะคำ คนที่ขาดการออกกำลังกายและร่างกายยังถูกควบคุมโดยแอลกอฮอล์ จู่ๆคิดจะสู้กับเขาเฉินห้าวไม่ได้กำหมัดยื่นนิ้วมือสองนิ้วออกไปไปที่ช่วงอกของถูเซินเซินทำให้เขาเข้ามาไม่ได้ ถูเซินเซินตัวผอมมากและก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห่างเป็นครึ่งกับเฉินห้าวที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแขนก็สั้นดังนั้นแขนทั้งคู่ของถูเซินเซินก็ยกขึ้นมาสองแขนไม่หยุดปล่อยไปแต่ก็ยังตบตีเฉินห้าวไม่ได้อย่างเดียวที่ทำได้ก็คือตีใส่อากาศคุณปล่อยผมไปผมเอาคุณน่วมแน่ถูเซินเซินยังต่อว่าออกแรงทั้งตัวก็ยังทำลายนิ้วทั้งคู่ของเฉินห้าวไม่ได้ เฉินห้าวหมดคำพูดถูเซินเซินนี้ดูแล้วสมองทึบจริงๆเขาไม่ได้จับเขาสักนิดยังจะมาบอกให้ปล่อยอะไรล่ะแต่ในเมื่ออีกฝ่ายขอร้องเฉินห้าวก็ต้องดูแลวัยรุ่นสมองพิการคนนี้หน่อยพอจู่ๆเอาสองนิ้วออกเนื่องจากแรงทั้งตัวของผูเซินเซินอยู่ที่ข้างหน้าหมดจู่ๆมาเสียการทรงตัวก็ล้มกองไปที่พื้นทันทีเป็นท่ามาคว้าอีแบบคลาสสิกและยังโชคดีที่ตรงนี้เป็นสนามหญ้าไม่อย่างนั้นต้องล้มจนอะไรแตกไปหมดแน่ ฉากนี้สนุกจริงๆถูเซินเซินเหมือนกับตัวตลกทำขายขี้หน้าสุดๆโจซีถงที่เย็นชากอดไม่ได้หัวเราะออกมาทำให้ถูเซินเซินโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเขาคลานขึ้นมาจากพื้นแล้วตะโกนไปยังข้างถนนมีคนรังแกผมมาช่วยผมจัดการหน่อย อัญประกาศคู่ผู้เซินเซินยังมีผู้เข้าร่วมหลายคนที่เดินทางมาด้วยกันต่างเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าช่วงอายุที่กำลังใจร้อนพวกเขาลงมาจากรถที่อยู่ข้างถนนตะโกนออกมาพร้อมกับพุ่งเข้ามาจะต่อสู้ คุณถอยหลังไปผมจะสั่งสอนพวกเขาเผชิญหน้ากับวัยรุ่นที่ดูเลือดร้อนเฉินห้าวไม่มีความกลัวสักนิดเขาให้โจซีถงถอยไปส่วนตัวเองเผชิญหน้ากับคนพวกนี้คนเดียววัยรุ่นคนหนึ่งปล่อยหมัดมาเฉินห้าวเห็นจึงใช้มือจับหมัดของเขาออกแรงบิดวัยรุ่นคนนี้ก็ร้องอย่างเจ็บปวดจากนั้นเฉินห้าวก็เตะออกไปจนเขานอนหงาย วัยรุ่นอีกคนกระโดดถีบเข้ามาทริกช่องโหว่อย่างมากขนาดนี้เฉินห้าวชอบมากที่สุดทีบอไปด้านข้างยื่นขาไปเตะตอนที่อีกฝ่ายพยุงเท้าจนวัยรุ่นคนนั้นเสียสมดุลสุดท้ายขาทั้งคู่ก็อ้าออกกว้างจนขาถูกแหกออกทันใดนั้นก็ส่งเสียงร้องอย่างกึกก้องความเจ็บปวดที่ไร้สาระแบบนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายยากที่จะรับได้ จากนั้นเฉินห้าวก็เริ่มล้มเลิกต่อสู้วัยรุ่นมามือเปล่าพวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินห้าวเลยสักนิดแป๊บเดียวก็ทำพวกเขาทั้งหมดล้มกองลงไป สุดท้ายก็ทำร้ายเฉินห้าวไม่ได้ร้องโอ๊ยที่พื้นไม่หยุดถือว่าคุณโหดใช้ได้ผมจะหาคนมาเอาคืนคุณ ผู้เซินเซินโกรธจนจะโทรหาใครสักคนเหมือนว่าจะเอาเรื่องไปฟ้องถูเซินเซินคุณอย่าทำเกินไปมาหาเรื่องก่อนเองแล้วยังทำไม่ดีต่อเพื่อนฉันอีกคิดว่าฉันโจซีถงน่ารังแกเหรอตอนนี้โจซีถงก็ทนไม่ไหวเธอต่อว่าเสียงดัง ยังไงโจซีถงก็แสดงถึงบริษัทโจซื่ออำนาจที่อยู่เบื้องหลังไม่ธรรมดาอยู่แล้วถูเซินเซินที่เดือดดาลอยู่ก็เย็นชาทันทีพอชั่งน้ำหนักดูก็แน่ใจว่าไม่เหมาะจึงให้เรื่องนี้ให้นิ่งไปดังนั้นที่เขาเสียครั้งนี้ก็เสียเปล่าประโยชน์ ถึงจะไม่สามารถเอากำลังมาเอาคืนได้แต่เขาก็ยังไม่อยากปล่อยโจซีถงไปจึงกระซิบกับคนในแก๊งที่ได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดแล้วคนในแก๊งคนนั้นก็ไปหยิบกล่องของขวัญเล็กๆในรถมาให้ซีถงนี่คือจี้ดาวแอลพอนตินัมที่ผมเพิ่งซื้อมาออกแบบโดยเจนนิเฟอร์นักออกแบบชื่อดังจ่ายไปเป็นล้านกว่าหวังว่าคุณจะชอบ ผู้เซินเซินพบว่าไม่สามารถใช้กำลังได้ก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมจีบสาวนั่นก็คือเงิน ต้องบอกว่าเคล็ดลับนี้ใช้ได้ผลจริงถูเซินเซินถูกเรียกว่าฟาดสาวไปแล้วร้อยคน ก็เพราะเช่นนี้ เขานอนกับผู้หญิงเป็นร้อยคนภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีและยังมีผู้หญิงหลายคนที่ไม่ต้องให้เงินด้วยซ้ำแค่เห็นรถหรูที่ถูเซินเซินจับก็ขาอ่อน อ้าขารอเลย จากนั้นถูเซินเซินที่ไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ครั้งนี้กลับเจอกลับหน้าบูดบึง กลัวว่าครอบครัวของโจซีถงน่าจะมากกว่าเขามหาศาล จู่ๆเอาสร้อยคอราคาแพงเส้นหนึ่งมาให้เป็นของขวัญ ไม่รู้ว่าโจซีถงกับเจ้านายคนนั้นที่ทุกคนต่างรู้จักเหมือนกัน คือไม่สนใจเรื่องเงินยิ่งสร้อยคอก็ไม่มองด้วยซ้ำสร้อยคอและเครื่องประดับอื่นๆของบ้านเธอกองอยู่ในตู้เก็บของเต็มไปหมด เฉินห้าวมองต่อไปไม่ไหวโบกมือพูดเหมือนสั่งสอนเด็กพอเถอะรีบเอาออกไปอย่าขายขี้หน้าตรงนี้เลยครูจะไปเข้าใจอะไรสร้อยคอนี้เจ๋งมากๆถูเซินเซินเปิดกล่องสร้อยอย่างบ้าคลั่งสร้อยคอแพลตินัมหนึ่งเส้นด้านในส่องประกายใต้ไฟข้างถนน ดูทรวดทรงแล้วก็ไม่เลวเลยนักท่องเที่ยวบางคนผ่านมาก็มองมา มองเห็นสร้อยคอราคาล้านกว่าก็ตาลุกวาวมีผู้หญิงคนหนึ่งออดอ้อนสามีตัวเอง สามีคุณซื้อแบบนี้ให้ฉันสักเส้นสิ สามีพูดอย่างอึดอัดครอบครัวเราไม่รวยอะไรสร้อยนั้นเท่ากับบ้านหนึ่งหลังเลย จะเห็นว่าสิ่งนี้ดึงดูดคนทั่วไปมาก สร้อยคอแพลตินัมนี้สำหรับคนทั่วไปแล้วเป็นเครื่องประดับที่เป็นที่ต้องการ แต่สำหรับเฉินห้าวแล้วก็แค่ทั่วๆไปเพื่อให้ลูกคนรวยไม่มีความคิดคนนี้รู้จักตัวเองตื้นๆเฉินห้าวตัดสินใจที่จะสั่งสอนเขาให้เป็นผู้คนเป็นคน บทที่ หนึ่งร้อย Love of Red and White ใช้รูปแบบ วี อาร์ เฉินห้าวเปิดไปหน้าแรกของแอปเริ่มค้นหาสร้อยคอและก็จัดเรียงราคาตามลำดับเหมือนเคย สุดท้ายก็พบสร้อยคอแถวนี้ที่ราคาต่างเป็นเลขแปดหลักทำให้เฉินห้าวต้องทิ้ง มรดกที่บานสะพรั่งสร้อยคอ ราคาขาย สองร้อย ล้านดอลลาร์สินค้าหมดสร้อยคอเส้นนี้รวมหยกมันแท้ เจ็ดสิบสอง เม็ดหยกเขียวมรกต หนึ่งร้อยสิบสี่ เม็ดเพชรชมพู หกร้อย เม็ดกับเพชรไร้ สี่สิบเก้า เม็ด ห้าร้อยเจ็ด เม็ดที่รวมค่าที่สุดเพชรประเภทย่า ห้าสิบห้า กะรัต อันพาราเรลสร้อยคอ ราคาขาย ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สินค้าหอมอดอ จี้เพศระสีนำตาลอมเหลืองของมันเป็นเพชรที่ไม่มีตำหนิที่ใหญ่ที่สุดในโลก สี่ร้อยเจ็ด ที่มีน้ำหนักน่าทึ่งมาก สี่สิบแปด กะรัตมีเพชรระสีขาว เก้าสิบเอ็ด เม็ดเพชรทั้งหมดน้ำหนักถึง หกร้อยสามสิบเจ็ด กะรัต สร้อยคอด้านบนพวกนี้ที่สินค้าหมดล้วนแต่เป็นสินค้าทำมือที่มีชิ้นเดียวในโลกเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างศิลปะและคุณค่าแม้แต่เฉินห้าวเองที่เห็นแล้วก็ยังใจสั่นแต่ว่าสินค้าหมดทำได้แค่เลือกสินค้าที่ยังมีอยู่ Love of Red and White สร้อยคอราคาขาย ห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ราคาอุดหนุน ห้าสิบเก้า หยวน สร้อยคอทับทิมอันนี้ประกอบไปด้วยเพชรทรงวงรีกับทรงรูปแพรรวมถึงทับทิมพม่ารอบๆทับทิมต่างล้อมรอบไปด้วยเพชรที่กระจายไปอย่างมีสัดส่วนภายนอกดูเหมือนพวงมาลัยที่ร้อยด้วยดอกไม้สีแดงและสีขาวดูสูงส่งและสง่างามเหมาะกับตัวตนของโจซีถงมาก อันนี้แหละเฉินห้าวกดซื้อแป๊บเดียวในมือก็มีสร้อยคอเส้นนั้นปรากฏซีถงผมให้สร้อยคอคุณเส้นหนึ่งอย่าปฏิเสธล่ะเฉินห้าวจึงเปิดกล่องไปตรงหน้าของโจซีถงทันใดนั้นทันใดนั้นประกายสีแดงและสีขาวก็ส่องไปที่ใบหน้าอันสวยงามของโจซีถง ดวงตาที่สวยงามของโจซีถงเบิกโตเธอเป็นสตรีชั้นสูงที่เห็นเครื่องประดับระดับไฮเอ็นมามากมายแล้วแต่สร้อยคอเส้นนี้กลับไม่เหมือนกับที่เธอเคยซื้อมาสะสมไว้โดยสิ้นเชิงมันดูสวยหรูและสูงส่งมากเพชรร้อยกว่าเม็ดกับทับทิมสามสิบเม็ด รวมกันเป็นทรงที่สวยงามละลายภายในใจที่เย็นชาของเธอขอบคุณนะสร้อยคอนี้สวยมากให้ของขวัญต้องดูว่าใครให้จริงๆด้วยโจซีถงไม่สนใจของขวัญของผู้เซินเซินเลยแต่พอเฉินห้าวให้เธอชอบสุดๆผมช่วยคุณสวมละกันเฉินห้าวเอาสร้อยคอออกมาไปด้านหลังของโจซีถงช่วยเธอสวมสร้อยคอเองกับมือเพราะว่าครั้งนี้โจซีถงแต่งตัวธรรมดาออกมาเที่ยวไม่ได้สวมเครื่องประดับดังนั้นสร้อยคอเส้นนี้ก็ทำให้เธอดูหรูหราขึ้นมาทันทีเหมือนกับเจ้าหญิงที่ออกมาเที่ยวทำให้คนรู้สึกเทิดทูนและไม่อาจเอื้อมถึงได้ ตัวเองให้ของขวัญแต่โจซีถงไม่รับเฉินห้าวกลับช่วยเธอสวมสร้อยเองกับมือทำให้ดูเซนเซินอิจฉาอดไม่ได้ที่จะโมโหตรงนั้นสร้อยคอของคุณนี้ราคาเท่าไหร่แพงกว่าผมไหมอัญประกาศคู่เขาไม่คิดว่าเฉินห้าวจะรวยกว่าเขาพวกลูกคนรวยมักจะเอาจุกแข็งยอนี้เทียบกับคนอื่นแต่เขากลับไม่รู้จักคำที่พูดว่าเหนือเขายังมีเขาเหนือฟ้ายังมีฟ้าเฉินห้าวพึ่งพาเงินอุดหนุนหมื่นล้านรวยกว่าเขามากเฉินห้าวขี้เกียจอธิบายให้เขาฟังของขวัญที่ให้หญิงสาวไม่สนใจมูลค่าแต่สนใจที่ความเหมาะสมเหตุผลตื้นๆแค่นี้แต่ถูเซินเซินไม่เข้าใจ ถูเซินเซินอึดอัดกลืนไม่ลงจึงพูดกับแก๊งตัวเองหาสร้อยคอรุ่นเดียวกันนี้ให้ผมเขาจะต้องซื้อของปลอมในแอปเถาเป่าแน่ผมจะซื้อรุ่น original ให้นางฟ้าอัญประกาศคู่คนในแก๊งเป็นคนที่มีสมองหลักแหลมหยิบโทรศัพท์มาถ่ายสร้อยคอที่โจซีถงสวมอยู่หนึ่งใบจากนั้นก็ทำการค้นหาผ่านไปตู้ Search by Image แป๊บเดียวก็หาข้อมูลของสร้อย Love of Red and White เส้นนี้ได้ พอคนในแก๊งเห็นคำแนะนำและราคาทันใดนั้นก็ติดอ่างเออเฮียยอสร้อยคอนี้ค่อนข้างแพงห้าร้อยสี่สิบคนในแก๊งพูดติดอ่างห้าร้อยสี่สิบหยวนซื้อมาจากตลาดสินค้าชิ้นเล็กแห่งอื้อจริงๆด้วยจนชะมัดคนในแก๊งหายใจเฮือกใหญ่ผมยังพูดไม่จบหน่วยคือหมื่นแล้วก็ดอลลาร์หมายความว่าสร้อยคอเส้นนี้ตั้งห้าสิบสี่ล้านดอลลาร์ถ้าเป็นหยวนก็มากกว่าสามสิบห้าล้านหาไม่มีทางพอได้ยินราคาถูเซินเซินก็ด่าออกมาสร้อยคอที่แพงเส้นนี้เขาทำใจซื้อไม่ไหวและก็ไม่เชื่อไปอีกกว่าเฉินห้าวจะซื้อให้เธอ ถูเซินเซินแย่งโทรศัพท์คนในแก๊งมาดูภาพและคำแนะนำรายละเอียดอย่างละเอียดและรายละเอียดทั้งหมดนั้นก็ทำให้เห็นว่าสร้อยคอที่เฉินห้าวให้โจซีถงคือของแท้เป็นสร้อยคอที่สวยมากสามีซื้อแบบนี้ให้ฉันหน่อยสิตอนนี้ผู้หญิงที่ผ่านมาก็เริ่มออดอ้อนสามีคุณเอาผมไปขายก็ซื้อไม่ได้สามีคนนี้รีบดึงภรรยาหนีไปโลกของคนรวยเขาไม่เข้าใจเงินสามสิบกว่าล้านเอาให้คนอื่นจึงกลัวภรรยาเขาเห็นพวกคนรวยใช้เงินสุรุ่ยแล้วจะต่อสู้คิดเพ้อฝันให้ตัวเองซื้อทั้งเกาะหนานไร่แล้วนั่นจะแย่เอาเวลานี้ในใจของโจซีถงที่สวม Love of Red and White ก็ชอบพออย่างมากสร้อยคอนี้เธอพอใจสุดๆเป็นของขวัญที่เจ๋งที่สุดที่เธอได้รับ สุภาษิตว่าไว้ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งโจซีถงที่สวมทับทิมสร้อยคอดูสวยมากกลายเป็นสาวสวยที่สุดในถนนคนเดินไม่ว่าชายหรือหญิงเห็นก็รู้สึกตะลึงไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะสวยได้ถึงจุดนี้ ส่วนถูเซินเซินนั้นเรียกได้ว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนอยากใช้สร้อยคอที่มีมูลค่ามาหว่านล้อมหัวใจของสาวสวยสุดท้ายเฉินห้าวกลับเอาสร้อยคอเส้นหนึ่งที่สวยกว่าราคาแพงกว่ามาและที่สำคัญคือโจซีถงก็ชอบมากทำให้เขาเสียใจสุดๆ